อ้าวสวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยน่ากินจังเลย ไอติม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าว เดี๋ยวเตรียมตัวเขียนตามคำบอกกันนะครับเด็กๆ เอาเมื่อวานใครบอกรักแม่บ้างเอ่ย มีใครลืมบอกรักแม่บ้างไหม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคุณครูแชร์คำศัพท์ให้ดูหน่อยครับ เด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูไหมครับ เห็นเนาะ ก็อันนี้จะเป็นคำศัพท์นะครับ ในหนังสือมานะมานีเนาะหน้าที่9ถึง11นะครับเนาะ หน้าที่9ถึง11นะครับ อันนี้ให้เด็กๆทบทวนก่อนนะครับ อย่าเพิ่งจดนะครับ คำแรกนะครับก็จะเป็นคำว่าครกเนาะ ครกนะครับคอรอโอกอครกเนาะ สระโอลดรูปใช่ไหมสระโอเมื่อมีตัวสะกดมันจะลดรูปใช่ไหมครับ คำที่สองอ่านว่าเกลือนะครับ กอลอเอือเกลือนะครับ เกลืออันนี้อย่าเพิ่งจดนะครับ เด็กๆเดี๋ยวเกิดตอนบอกนะครับ เกิดมันสลับตำแหน่งนะครับ เอาคำที่สามนะครับคำว่าครูเนาะครูอ่านให้ฟังก่อนนะครับ ครูนะครับ ต่อไปคำว่า แปรงนะครับ แปรงเนาะ ต่อไปคำว่า ครัวนะครับ ครัวอันนี้เป็นคำควบกล้ำนะครับ เด็กๆเนาะ ฝึกออกเสียงตามไปด้วยได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนถึง 9:05 น.นะครับเนาะวันนี้ หลังจากเขียนตามคำบอกเสร็จแล้วก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหม เด็กๆที่ เข้ามาแล้วนะครับ เตรียมสมุดเขียนตามคำบอกเรียบร้อยแล้วก็เตรียมหนังสือคณิตศาสตร์ไว้ใกล้ๆตัวนะครับ เขียนตามคำบอกเสร็จเราจะได้ใช้หนังสือคณิตศาสตร์กันเนาะ ตอนนี้มีสมาชิก10คนแล้วนะครับ กับเหลือเวลาอีกประมาณ1นาทีนะครับ เด็กๆที่เข้ามาแล้วนะครับจดจำคำศัพท์ไว้ให้ดีเนาะ ให้จำก่อนนะครับอย่าเพิ่งจดนะครับเนาะเดี๋ยวเกิดครูบอกแล้ว
มันจึงจับ
สลับตำแหน่งนะครับเราอาจจะผิดได้นะครับ
ง่าย
แล้ววันนี้เราจะเจอกัน2วิชานะครับเนาะ เสร็จจากคณิตศาสตร์นะครับ ตอนบ่ายเนาะตอนบ่ายก็จะเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์เนาะ
อันแรกคืออะไร
มองเวลาก็
เที่ยวลาว
9:05 น.แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนคำที่1แล้วนะครับเด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย เตรียมตัวนะครับ คนไหนเพิ่งเข้ามานะครับจะเขียนคำที่1แล้วนะครับตอนนี้ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งคำว่า ครัว
วัว
ครัว ครัว
ได้เรียบร้อย มากเลย
เหมือน ครอบครัว
ถ้าต้อง
ห้องครัวอะไรแบบนี้นะครับคำว่าครัวเนาะ
จะต้องกับอาบน้ำมือบ้าง
พอแล้ว
คำที่หนึ่งคำว่าครัวนะครับ ต่อไปคำที่สอง คำที่สองคำว่า เกลือ เกลือ เกลือที่เค็มๆเนาะ คำที่สองคำว่าเกลือนะครับ คำที่สองคำว่าเกลือนะครับ อ้าวจะไปคำที่สามแล้วนะครับ <laughs> มีใครไม่ทันไม่เอ่ย คำที่สามคำว่าแปรง แปรง แปรงนะครับ แปรง เดี๋ยวทวนให้ฟังหน่อยนะครับพอดีมีเด็กบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะคำที่หนึ่งคำว่าครัวนะครับ คำที่สองคำว่าเกลือเนาะคำที่สามคำว่าแปรงนะครับ ต่อไปคำที่สี่ คำที่สี่นะครับคำว่า ครก ครกนะครับ คำที่สี่คำว่าครกนะครับ ครกที่เอาไว้ตำเนาะตำน้ำพริกอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับคำที่ห้านะครับ คำว่าครู ครู ครูนะครับ เหมือนคุณครูอะไรแบบนี้เนาะ ครูนะครับครู <laughs> ทวนให้ฟังนะครับคำที่หนึ่งคำว่า ครัวเนาะครัวนะครับ
โอเคค่ะ
คำที่สองคำว่าเกลือ เกลือนะครับ คำที่สามคำว่าแปรงนะครับ แปรง คำที่สี่คำว่า ครก ครกนะครับ คำที่ห้าคำว่า ครู ครูนะครับ เด็กๆคนไหนเขียนเสร็จแล้วนะครับตรวจสอบคำศัพท์ของตัวเองให้ดีนะครับเนาะเดี๋ยวครูจะพาเฉลยแล้วนะครับ ดูให้ดีนะครับเนาะเราจะได้ไม่ผิดนะครับมีใครไม่ทันไหมเอ่ย น่าจะทันกันทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ คำที่หนึ่งคำว่าครัว คอรออัวครัว อ๋อมพาหมีมาเรียนด้วย <laughs> ครัวนะครับ ถ้าถูกก็ใส่เครื่องหมายถูกนะครับ
ครูตอนแรกหนูคิดว่ามันเป็นกลัว
อ๋อแล้วครัวครับครัวเนาะ ถ้าคำไหนฟังไม่ชัดหรือว่าไม่มั่นใจนะครับเด็กๆถามได้เลยนะครับเนาะ จะได้ไม่ผิดนะครับ ถ้าถูกก็ใส่เครื่องหมายถูกนะครับถ้าผิดก็ใส่เครื่องหมายกากบาทเนาะ ต่อไปคำที่สองคำว่าเกลือ เกลือ เกลือก็มีรสชาติเค็มๆใช่ไหมเอาไว้ปรุงอาหารเนาะ เกลือ ต่อไปคำที่สามนะครับคำที่สามคำว่าแปรง แปรงนะครับ ต่อไปคำที่สี่คำที่สี่คำว่า ครก ครกนะครับ ครก ต่อไปคำที่ห้านะครับ คำที่ห้าคำว่าครู ครูนะครับ คอรออูครูเนาะ
คุณครู
ครับ
หนูถูกหมดเลย
โอ้เก่งมากเลยนะครับโอ้ใครถูกหมดไหนยกมือให้ครูดูให้ชื่นใจนะครับ ไหนโอ้เจ้านายเก่งมากครับทีมโอมใช่ไหมปูด
คุณครู ถูกหมด
นัชชา ครับเก่งมาก โอ้หลายคนเลยนายน้องนายเนาะ ใครถูกนะครับก็ เตรียมสมุดนะครับเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมารอเพื่อนได้เลยนะครับส่วนใครผิดนะครับก็แก้ไขนะครับผิดหนึ่งคำก็แก้สองครั้งนะครับเหมือนเดิมเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปวิชาคณิตศาสตร์กันต่อแล้วนะครับ เด็กๆถ้าเกิด ใครยังแก้ไม่ทันเนาะเดี๋ยวเอาไว้แก้ทีหลังตอนหมดชั่วโมงได้นะครับ เตรียมหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมานะครับ เด็กๆ เด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เห็นเป็นรูปต้นไม้ใช่ไหม นะครับ ก็วิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของ รูปแบบของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ2นะครับ และรูปแบบของจำนวนที่ลดลงทีละ2เนาะ จำนวนที่เราเคยเรียนเรื่องการนับทีละ2ไปแล้วใช่ไหมอันนี้เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับการนับทีละ2ที่เราเคยเรียนกันไปแล้วเลยนะครับ แต่ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นและลดลงด้วยนะครับเนาะ ทีนี้มาดูนะครับ มาดูจำนวนก่อนนะครับคุณครูมีจำนวนตัวอย่างมาให้นะครับ จำนวนแรกก็คือ56อันนี้ไม่มีในหนังสือนะครับคุณครู ทำขึ้นมาให้นะครับเนาะทำขึ้นมาให้เราได้เรียนนะครับ จำนวนแรกก็คือ56ใช่ไหม56 58 60 62 64ทีนี้เด็กๆสังเกตครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยเนาะจาก56ไป58ไป60ไป62ไป64เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงเอ่ย อ้าวเพิ่มขึ้นนะครับเนาะมันเพิ่มขึ้นทีนี้มันเพิ่มขึ้น ทีละเท่าไหร่ครับ ลองสังเกตดูนะครับจาก อ้าวเก่งมากครับเจ้านายเนาะเพิ่มขึ้นทีละ2เนาะจาก56ไป58เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทีละ2นะครับมันบวก2เข้าไปนั่นเองเนาะ จาก58ไป60เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นทีละ2เหมือนกันนะครับเนาะเพิ่มขึ้นทีละ2อย่างสม่ำเสมอเลยเนาะจาก60ไป62เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นทีละ2เหมือนกันนะครับ จาก62ไป 64เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นทีละ2เหมือนกันนะครับเนาะจากจำนวนแรกเนี่ยจาก56ถึง64เนี่ย56ไป58ไป60ไป62ไป64เนี่ยเนาะ ระหว่างจำนวนนี้มันเพิ่มขึ้นทีละ2อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับเด็กๆสังเกตดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวน56 58 60 62และ64เนี่ยเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ2นะครับเนาะ มันบวกขึ้นทีละ2นั่นเองนะครับอ้าวทีนี้ไปดูนะครับ ทีนี้ จะต้องคาดเดาคำตอบแล้วนะครับเนาะ245 247 249 251นะครับสังเกตก่อนว่าจาก245
253
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราสังเกตก่อนนะครับจาก245ไป247เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ มันเพิ่มขึ้น2ใช่ไหม เนาะจาก247ไป249เนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เหมือนกันเพิ่มขึ้น2เหมือนกันนะครับเนาะจาก249ไป251เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นอีก2เหมือนกันใช่ไหมทีนี้จาก251เนี่ยเนาะคำตอบมันก็จะต้องบวก2เข้าไปใช่ไหม251บวก2ก็เป็นเท่าไหร่ครับ253นั่นเองนะครับอ้าวเก่งมากนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มขึ้นทีละ2นะครับไม่ยากเนาะเพียงแต่ต้องสังเกตนะครับสังเกตจำนวนเนาะสังเกตจำนวนแวดล้อมนะครับเนาะว่ามันเป็นการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับก็จะตอบถูกได้ไม่ยากนะครับอ้าวทีนี้มาดูนะครับต่อนะครับ30 28 26 24 22 30ไป28เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ
ลงครับ
อ้าวลดลงเก่งมากครับลดลงมาเท่าไหร่ครับ ลดลงมา 2เนาะอ้าวลดลงมา2นะครับมันลดลงทีละ2นะครับจาก28ไป26มันก็ลดลง2อีกเหมือนกันนะครับมันค่อยๆลดลงทีละ2ใช่ไหม
2 ครับ
จาก26ไป24มันก็ลดลง2อีกนะครับ จาก24ไป22มันก็ลดลง2นะครับเพราะฉะนั้น จำนวนที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นจำนวนที่ลดลงทีละ2นะครับ เด็กๆสังเกตให้ดีนะครับ ทีนี้ไปคาดเดาคำตอบนะครับเนาะ252เอ้ยไม่ใช่452นะครับ450นะครับ452ไป450เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ
ลดลงครับ
อ้าวเก่งมากนะครับ ลดลงนะครับ ลดลง2เหมือนกันนะครับ ต่อไป 450 ไป 448 ใช่ไหมมันก็ ลดลงไปอีกเท่าไหร่ครับ อีก2เหมือนกันนะครับเนาะ จาก 448 ไป 446 เนี่ยก็ลดลงอีก2เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น 446 เนี่ยมันจะต้องเอา2ไปลบใช่ไหม ต้องเอาลบกับ2ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบ 446 เนี่ยคำตอบต่อไปก็คือเท่าไหร่ครับ จาก 446 คำตอบต่อไปจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย
ทำไมครูภาพค้างอ่ะ
อ้าวค้าง <laughs> คุณครูค้างคุณครูกลับมาเหมือนเดิมหรือยังครับเนี่ย